โอเคครับ อยู่กันยามเย็นวันนี้นะฮะส่งงานไปด้วยกันครับกับ Mitsubishi Triton เสร็จแล้วนะครับ สามชั่วโมงครึ่งฮะ สำหรับตู้แบนพาส สิบ นิ้วฮะ อันนี้เลือกเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาอ่อนเข้ากับภายในเลยนะครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูฮะ สีดำนะครับ ตัวนี้เข้ากับสีดำของตัวรถ สีหนังสีเทาอ่อนเข้ากับสีเทาอ่อนของพลาสติกตัวนี้ฮะ สังเกตนะครับ ภายในนะฮะนี่ฮะพลาสติกสีเทาอ่อนนะครับ คอนโซลเป็นเทาอ่อนนะเลือกใช้หนังเป็นสีเทาอ่อน โอเค มาดูกันครับ แผงประตู หกหกสี่สี่ เช่นเคยฮะ โจโจ้กันไป power สองตัวฮะ preamp เจ็ด band นะครับ ซ่อนใต้นะครับ คอนโซลนะฮะ เครื่องเล่นเดิมตัวรถนะครับ แผงประตูด้านซ้ายฮะ สวยงามเข้ารูปกันไปเลยทีเดียว เน้นงานสวยเสียงดีนะครับ ฟังจริงนั่งสบายฮะ ยิงแผงหลังที่เราได้เห็นนะครับ แล้วก็ชุดตู้นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ เลือกใช้หนังสีดำตัดด้วยสีเทาอ่อนนะครับ เข้ากับภายในนะฮะ ดูสีเทาอ่อนตรงนี้นะฮะ เข้ากับลายสีเทาอ่อนกันเลยทีเดียวนะฮะ เราจะสังเกตว่าแผงข้างนะครับ ด้านบนรวมถึงหลังคาเป็นสีเทาอ่อนนะฮะ ลายของหนังที่เราให้เป็นสีเทาอ่อนเหมือนกันครับ ชุดแผงหลัง หกหกสี่สี่ เช่นเคยฮะ วี อาร์ Pro สี่ Channel ทำหน้าที่ ขับแผงประตูและแผงหลังทั้งเซตครับสำรองไฟด้วยครับปาหนึ่งล้านไมโครฮะ Power ห้าพันแปดจุดหนึ่ง นะครับทำหน้าที่ ขับซับ สิบ นิ้วนะครับ โครงปั๊ม เน้นงานสวยเสียงดีนะครับ นั่งได้จริงนะฮะ แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ จะได้เสียงที่คมชัดนะครับ
You can kill the lights, you can draw the blinds. My heart shackled down onto your bed. Can you stay a while? Keep me by your side. Till my scattered heart fix me, I said. We could lay here underneath the river. If you stay, if you stay, we could sit here underneath the river. If you stay, if you stay.
โอเคนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงชุดโปรโมชั่นแบบนี้ เน้นงานสวยเสียงดี เพลงเพราะนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยในชุดโปรโมชั่น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ งานเก็บสายเข้าฟิวส์ด้านหน้ายังคงให้ความสำคัญเช่นเดิมนะครับ ใน triton รุ่นนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับใครสนใจ inbox มาได้เลยนะฮะ ใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ